สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำดีรวยได้ครับ อยู่กับผมกันนภัทรนะครับ ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ 8:15 ทางช่องวัน 31 ครับ เช้านี้ครับจะพาไปที่คาเฟ่รักโลกครับ ชื่อว่าหลงคาเฟ่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ซึ่งร้านนี้นะครับผมเสิร์ฟเครื่องดื่มด้วยกระป๋องอลูมิเนียม เพื่อลดปริมาณขยะแก้วพลาสติกครับ หลงคาเฟ่คาเฟ่สวยๆสไตล์จีนที่เห็นอยู่นี้นะครับ ตั้งอยู่ใกล้วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ถนนพุทธบูชา ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก กระป๋องอลูมิเนียมที่เห็นอยู่นี้นะครับ ไม่ได้เป็นน้ำอัดลม แต่ใส่ชากาแฟ และเครื่องดื่มต่างๆ ของร้าน ร้านเปิดมาได้ 3 ปีแล้วครับ แล้วเริ่มใช้กระป๋องอลูมิเนียมเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว เรามาคุยกับพี่ออฟเจ้าของร้านหลงคาเฟ่กันเลยครับ สวัสดีครับพี่ออฟครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออรุณรัตน์รัตนพันธ์นะคะ ชื่อออฟนะคะ เป็นเจ้าของร้านหลงคาเฟ่ค่ะ ร้านหลงคาเฟ่อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ใกล้ใกล้วัดใหญ่นะคะ
ชื่อหลงคาเฟ่เนี่ยเป็นภาษาอะไรครับ
ชื่อร้านหลงคาเฟ่เนี่ยหลงเนี่ยก็มีทั้งความหมายทั้งไทยทั้งจีน ถ้าหลงภาษาไทยก็หลงไหลคลั่งไคล้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นหลงภาษาจีนตัวนี้เป็นจีนกลางก็แปลว่าเจริญรุ่งเรืองค่ะ
หลงคาเฟ่นำกระป๋องอลูมิเนียมมาใช้เสิร์ฟเมนูเย็นเนี่ยตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วมีที่มาที่ไปยังไงครับ
อย่างแรกเลยเนี่ยคือเราต้องการรักษาสิ่งแวดล้อม เพราะว่ากระป๋องแล้วก็ฝาอลูมิเนียมอะค่ะมันสามารถรีไซเคิลได้ 100%นะคะ แล้วก็มันก็จะลดปริมาณขยะค่ะลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกนะคะ ที่ปล่อยออกมาจากการผลิต ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยคือกระป๋องอลูมิเนียมอะค่ะเมื่อแช่เย็นหรือว่าใส่น้ำแข็งอะค่ะมันจะทำให้เครื่องดื่มเนี่ยคงคุณภาพไว้นานกว่าแก้วพลาสติก
ไอเดียการใช้กระป๋องอลูมิเนียมเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ไอเดียการใช้กระป๋องเนี่ยคือตั้งแต่แรกเริ่มที่เราเปิดร้านนะคะ คือเรามีความตั้งใจที่จะไม่อยากจะเพิ่มจำนวนปริมาณขยะพลาสติก แต่ด้วยเหตุผลหรือปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ซึ่งตอนนั้นเราไม่สามารถที่จะหาอะไรที่มันตอบโจทย์เราได้ ก็เลยไปเดินเดินงานงานหนึ่งแล้วก็ไปเจอเครื่องปิดฝากระป๋องตัวนี้ ซึ่งเป็นฝากระป๋องอลูมิเนียม ก็เลยเกิดความสนใจแล้วก็เหมือนตอบสนองความต้องการตั้งแต่แรกที่เราอยากจะทำคาเฟ่ขึ้นมาค่ะ
แก้วพลาสติกซึ่งใช้เสร็จแล้วนะครับก็กลายเป็นขยะไม่มีร้านขายของเก่ารับซื้อ ส่วนกระป๋องอลูมิเนียมสามารถนำไปรีไซเคิลกลับมาใช้ใหม่ได้ แล้วร้านซื้อของเก่าก็รับซื้อด้วย การใช้กระป๋องอลูมิเนียมเนี่ยทำให้ต้นทุนสูงขึ้นกำไรลดลงทำไมทางร้านถึงเลือกทำแบบนี้ครับ
คือต้นทุนนะคะมันสูงขึ้นจากแก้วพลาสติกเนี่ยประมาณ 5 เท่านะคะ แต่ทางร้านเนี่ยก็ยอมที่จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มตรงนี้ เพราะว่าเราคิดว่าเราอยากเป็นแค่จุดเล็กๆ จุดหนึ่งที่สามารถลดปริมาณขยะพลาสติกลงได้ เพราะเนื่องจากว่าตัวเราเนี่ยเป็นคาเฟ่เราเริ่มต้นที่เราไม่ส่งมอบแก้วพลาสติกหรือขยะพลาสติกให้กับลูกค้าได้เนี่ยเราเชื่อว่าปริมาณขยะมันต้องลดลงได้อย่างแน่นอน
ทำไมพี่ออฟถึงยอมทำครับถึงแม้ว่ากำไรจะลดลง
เชื่อมั่นและเข้าใจว่าสิ่งที่เราได้กลับมามากกว่ากำไรที่มันเป็นตัวเงินนะคะ มันก็คือความภูมิใจที่อย่างน้อยเนี่ยเราได้เป็นฟันเฟืองเล็กๆ ช่วยในเรื่องของการลดปริมาณขยะพลาสติกลงนะคะ แล้วเราก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยเราเนี่ยก็จะสามารถคืนสภาพแวดล้อมให้กลับมาสดชื่นและสวยงามอีกครั้งหนึ่ง
กระแสตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับ
พอเราเปลี่ยนแพ็กเกจจากแก้วพลาสติกเป็นกระป๋องอลูมิเนียมอะค่ะพอเวลาเราไปเสิร์ฟเนี่ยลูกค้าจะแบบเอ๊ะทำท่างงๆเราไม่ได้สั่งเสิร์ฟผิดหรือเปล่าเราก็ต้องอธิบายให้ลูกค้าฟังแล้วก็บอกเหตุผลว่าที่เราเปลี่ยนมาเป็นกระป๋องอลูมิเนียมเนี่ยเนื่องจากอะไรเพราะเหตุใดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอลูกค้าได้ฟังเหตุผลแล้วก็พูดคุยกับเราลูกค้าก็แบบชื่นชมกลับมาในความคิดในไอเดียของเราว่าที่เราเปลี่ยนแบบนี้คือมันเป็นเอกลักษณ์ยังไม่เคยมีร้านไหนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ร้านตกแต่งเก๋มากเลยครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
คือเดิมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ยมันเป็นศาลเจ้าเก่าคำว่าศาลเจ้าก็คือเป็นจีนเนาะพอเราได้สถานที่นี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องตกแต่งให้มันแบบเป็นจีนแต่จีนร่วมสมัยยังไงให้มันอยู่กับความเป็นไทยในยุคปัจจุบันโดยที่มันไม่เคอะเขินเกินไปอะค่ะเราก็เหมือนแบบมีโจทย์ให้กับศิลปินที่มาเพ้นรูปในร้านนะคะว่าจะทำยังไงให้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทุกกลุ่มเนี่ยสามารถมาถ่ายรูปทุกมุมในร้านได้
สำหรับใครที่สนใจไปหลงคาเฟ่นะครับผมอยากดื่มชากาแฟในกระป๋องอลูมิเนียมแทนแก้วพลาสติกครับก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ กระป๋องภาษาอังกฤษเรียกว่า can ส่วนแฟนภาษาเรา เรียกว่า you คม